สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ พุธที่แปดนะครับพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านครับ ผู้เล่นท่านนี้ก็มีเรตติ้งนะ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ กว่านะครับอ่ะตีพันพันห้าแล้วกันนะครับ วิเจอม้าซ้ายนะครับ วันนี้ก็ เป็นเม็ดซ้ายนะครับปะทะม้าซ้ายนะครับ โอ้โหงามไส้นะครับเกมนี้นะครับอ่ะมาครับ ขึ้นเม็ดมาก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าระหว่างม้าซ้ายกับเม็ดซ้ายนะครับ ใครจะแรงกว่ากันนะครับเป็นม้าซ้ายโคนเทียมเม็ดโคน โคนเทียมโคนนะครับ หุบเรือเข้ามานะครับ ในตำแหน่งขอไข่แปดนะครับ แต่ต่อไปก็ สีขาวเดินนะครับ สีขาวจะเดินอะไรในตำแหน่งนี้นะครับ โยกเม็ดขึ้นมานะครับเราก็เปิดเบี้ยขึ้นไปนะครับเบี้ยคอควายดันขึ้นไปเลยนะครับจะทิ่มสูงเราหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ไม่ทิ่มนะครับเลือกที่จะกินตัดเข้ามานะครับ เราก็กินกลับเข้าไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ชอชิงห้านะครับ หุบเรือมาหนึ่งตาก็เสริมโคนขึ้นไปตรงๆนะครับเมื่อไม่ทิ่มสูงเราก็ทิ่มโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ เบี้ยริมมาแล้วนะครับจังหวะนี้เปิดเบี้ยปูสามนะครับทางด้านปีกขวานะครับ ปูเข้าไปเลยนะครับ ถ้าไม่เออไม่หือไม่เอือแล้วก็ทิ่มใส่ม้าเข้าไปเลยนะครับ เอาตำแหน่งนะครับกระชับพื้นที่สักหน่อยนะครับ ต่อต่อไปสีขาวเดินครับ กินนะครับกินตำแหน่งนี้ใช้โคนกินครับ เอาโคนมาต่อ เรากิน เบี้ยเขาขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ดึงนะครับตอนนี้เราก็เป็นต่อหน้าเบี้ยนะครับ เชิงเบี้ยนิดหน่อยถอยกลับมานะครับ กลับมาตั้งหลัก ตั้งทรงนะครับโดนกินตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ใช้โคนครับกินแรกไปเลยนะครับมา เอาโคนกินเราก็จะเอาม้ากินเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้หรือว่าคู่ต่อสู้เสริมโคนมาอีกหนึ่งตัว ไม่เสริมนะครับเลือกที่จะถอยโคนกลับไป ถอยโคนกลับไปเราก็ปูเบี้ยขึ้นไปนะครับเป็นเบี้ยคู่นะครับ ช่วงกลางกระดานนะครับโดนค้ำขึ้นมาตำแหน่งนี้ เอาโคน ดันโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับขึ้นไปผูกนะครับ ที่ตำแหน่งจอจานหกนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เกมนี้นะครับอย่างฮานะครับ มาซ้ายเจอเม็ดซ้ายนะครับ ตระกูลซ้ายมาเจอกันนะครับ ขุนขึ้นมาแล้วอืม โยกม้านะครับ ม้าตัวซ้ายมือนะครับ ขยายขึ้นไปทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ เราจะได้เก็บขุนได้นะครับ เลือกมีมีที่เลือกนะครับ มีตัวเลือกให้การให้เราเก็บขุนครับ เอาม้ามาจับโคน จับโคนก็ ไม่มีอะไรนะครับ เดินขุนขึ้นไป ขุนเข้าป้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เม็ดซ้ายก็ข้อเสียก็คือ ขึ้นขุนช้ากว่าเขานะครับ เสริมโคนขึ้นมาเป็นโคนคู่นะครับ โคนคู่ของสีขาวเราก็เป็นเรือคู่นะครับนะ ปะทะกันเลยนะครับอ้าวหลบแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกตัวอ่าระเบิดขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ เปิดหน้าท้าแรกท้าฟันครับ เสริมโคนขึ้นไป เป็นโคนคู่เหมือนกันนะครับ สีขาวเอาไงครับในตำแหน่งนี้ เอาขุนขึ้นมาโอ้โหเดินขุนเหมือนโคนเลยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับตำแหน่งนี้ก็ หมุน หาตำแหน่งให้แก่ตัวหมากนะครับ เอาม้าตัวขวานะครับ หมุนลงมาข้างล่างนะครับ จะขึ้นไปยืนหน้าขุนนะครับ เมื่อหาตำแหน่งได้แล้วนะครับ เราก็ ทำการโยกย้ายนะครับ สับเปลี่ยนครับเส้นเอ็นครับเออไม่ใช่ครับตำแหน่งนะครับอันไหนอ่ะโยกม้าขึ้นไปนะครับ อนาคตนะครับ เราก็จะทิ่มใส่เม็ดนะครับ ถ้าสีขาวไม่ทำอะไรนะครับ มากดกดตำแหน่งนี้หลบก่อนนะครับ หลบก่อนครับเรือมานะครับ เป็นตำแหน่งพึ่งใบบุญครับ ขุนตรงกันนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ที่คลองเฉาะชิงนะครับ ต่อต่อไปสีขาวเดินนะครับ สีขาวจะเอากับไงเรา เอาเรือมาประกบคู่เหมือนกันนะครับ ประกบคู่ จังหวะนี้ที่ดีที่สุดคือทุ่มทิ่มใส่เม็ดนะครับ ทิ่มใส่ปักเข้าไปนะครับ เม็ดหลบไปแล้วนะครับ จังหวะต่อไปเราหมุนม้าได้ไหม หมุนม้ามาทางซ้าย มาจับกินเบี้ยให้เขาทิ่ม จะได้มีช่องทางของเม็ดนะครับ เม็ดจะได้ไหลได้นะอะครับ คิดแล้วก็ไปนะครับ เอาม้าโยกไปทางซ้ายนะครับ หาเรื่องก่อกวนครับ จับกินเบี้ยริม ให้เบี้ยเขาทิ่มเราเล่นๆนะครับ แต่สีขาวไม่ได้สนใจใยดีนะครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมาในตำแหน่งนี้ก็กินกันครับ เอาเบี้ยกินไล่ก็เอาโคนขึ้นไป ขึ้นไปทางด้านซ้ายนะครับ เฉียงไปทางด้านซ้ายแลกโคนไปเลยนะครับ ก็คง ถอยไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ลุยเข้าไปเลย กินแล้วนะครับกินแล้วก็ใช้โคนกินครับ กินเออเรือกินเรือก่อนนะครับเรือกินเรือก่อน ก็จะมีเบี้ย ให้เรากินอีกหนึ่งตัวนะครับไปครับ จังหวะนี้กินโคนเข้าไป เอาโคนกิน เบี้ยกินเข้าไปอืมจริงๆเราเอาเรือกิน กินเบี้ยก่อนก็ได้นะครับ แต่กลัวไม่ได้กินโคนนะ เอาเรือเอาเรือกินเบี้ยก่อนเขาต้องหนีม้านะครับตามหลักหนีม้าแล้วเราก็ค่อยกินโคนครับ อืมก็พลาดไปนิดนึงครับอ่ะ พลาดไปแล้วก็ มือไวใจเร็วจริงๆนะครับในตำแหน่งนี้ก็ อยากจะหงาย หงายไม่ได้แล้วม้ามากันนะครับ ก็มาลุมกินเบี้ยสองหนึ่งเราอีกนะครับ ถ้าเรามาไปปลูกก็โดน แต่ก็มีแต้มเข้าไปลุกคาดได้นะ เอาแต้มพื้นๆครับไปครับไปแบบธรรมดานะครับ เอาเรือกินนะครับ ก็เอาเรือมากดจับกินม้านะครับ ม้ากินเบี้ยแล้วก็สองหนึ่งนะครับได้เบี้ยคืนไปแล้วนะครับก็ใช้ม้ากินครับ เอาม้าโยกขึ้นไปเลย ลุกก่อนหนึ่งทีอ่าลุกก่อนหนึ่งทีก็ดีนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ลุกเข้าไป นะครับ ทำไมตัวไม่ไปลุกเข้าไปครับแหม ค้างๆนะครับค้างนะครับตำแหน่งนี้ก็เอาม้าไปแลกม้าเลยนะครับ ละลายตัวไปเสมอก็เสมอกันครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ม้าซ้ายห้าวหาญเหลือเกินนะครับ แลกกับเราไหมครับ ตอนนี้เรือเรือของเราก็ดัดอ้าวถอยกลับมาจับกินม้าก็ ขยับลงมาหนึ่งตาจับ จับนะครับจับจับม้าไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เขาไม่อยากให้เราหงายนะครับตำแหน่งต่อไปเราก็ขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนขึ้นขุนดีกว่านะครับขึ้นขุน เบี้ยอย่าเพิ่งเบี้ยเอาไว้ทีหลังนะครับขึ้นขุนก่อนนะครับ นะครับ ขุนมาตำแหน่งนี้แทงปักเข้าไปครับรุกหนึ่งที ดูให้ดีนะครับมันจะมีจังหวะนะครับ นะครับ อยู่ตากดนะครับ ถอยลงไปก็มีจังหวะนะครับตำแหน่งนี้ครับ ท่านผู้ชมนะครับก็สังเกตให้ดีนะครับก็เข้าง่ามแล้วนะครับ เข้าแต้มนะครับก็เราจะเห็นว่าม้าเราสามารถลุกได้นะครับจะติดตามม้าของคู่ต่อสู้นะครับดังนั้นเราต้องใช้เรือนะครับใช้เรือกินม้านะครับ เรือของสีขาวก็ต้องกินขึ้นมานะครับ พอกินขึ้นมาเราก็เอาม้ารุกนะครับลุกคาดกินเรือนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ อ่าเข้าง่ามพอดีนะครับเข้าง่ามไปแล้วนะครับ กินเรือมาเอาม้ารุกเข้าไปเข้าง่ามพอดีนะครับ ง่ามของเรือนะครับกินเรือไปก่อนหนึ่งตัว ฟรีๆนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปครับ เอาเม็ดมาต่อก็กินกันต่อขึ้นไปเลยครับ นี่เอาเม็ดขึ้นไปต่อเลยนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีนะครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ